อะไรกันมิเนี่ยโอ้โหเลอะเทอะหมดแล้วลูกกินอะไรสะบัดสะบัดแล้วก็มดเต็มอ่างเต็มจาน
มันเป็นงานศิลปะฮะ ไม่ต้องเข้าใจฮะ
เดี๋ยวกูจะฟาดไอ้คนศิลปะเนี่ยก่อนนิน
ครับผม
ทำไมหนูนั่งตรงนั้นมินเมแล้วลูก
ผมไม่มีที่นั่งฮะผมมานั่งรอแม่ฮะ
โอ้เก่งครับนั่งรอแม่เลยเหรอ
แล้วแม่กลับบ้านแม่มีอะไรมาฝากผมไหมฮะ
อาจจะมีนะ
เหรอฮะ
ครับ
ให้ผมช่วยถือมาฮะถ้ามีของฝากกับผมจะช่วยถือเป็นลูกที่ดีฮะ
มีแต่ตีนไก่เนี่ยลูก
กินไม่ได้ฮะ
<laughs> อุ้ยน่ารักที่สุดเลยมีลูกชายมานั่งรอรับเนาะ
ใช่ฮะไม่มีที่นั่งเลยฮะนั่งน้อยๆฮะ
มาไป โอ้ยยอ
โอ้ยตกกระเทตกกระโถนฮะ
กระเทียนจะกระโถนโอ้ยตายแล้วลูก
อะไรมันเยอะแยะไปหมดฮะ
เออบ้านเรามันก็รกๆนี่ละลูก
เหรอฮะ
ครับ เอาแหวกๆอยู่กันก็แล้วกันนะครับ
แหวกฮะแหวกว่ายฮะ
ครับ แหวกไว้ครับแล้วนี่จะอะไรไปมุดท่อมุดถังอะไรแล้วลูก
ผมเพิ่งตื่นนะฮะได้ยินเสียงแม่ลูกแม่ปุ๊บผมก็รีบวิ่งมาแบบไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลยฮะ
เก่งที่สุดเล ย เก่งที่สุดเลยวิ่งกระโจนจานข้าวกระเด็นเซนซ่านะนะนิน
เหรอฮะ
ทำไมทำกันอย่างนั้นล่ะลูก
พี่โบทำฮะ
พี่โบเหรอโอ
ไอ้นี่มันใส่เลยหนู
้ ใส่ร้ายว่าไงคะ
ว่าหนูทำข้าวหกหนูไม่ได้จมูก
แล้วใครมันทำหกแล้วคะเนี่ยเห็นกระจายปิววิวอยู่นะลูก
แม่ไง
แม่เพิ่งมานะทำไมโทษแม่ล่ะ
แม่จมูกหรือเปล่าดีๆ
แม่เพิ่งมาทำไมโทษแม่ล่ะคะลูก โอ้ตายเร็ว
จะเลี้ยวเลยอ่ะ
ตายเร็วบนหกเลอะเทอะเอาติลูก
นี่ระวังจะโดนฟ้าผ่า
ไม่เอาลูกอันนี้มดขึ้น
โทษคนอื่นไปเรื่อยเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มดขึ้นแล้ว
นี่นี่ไม่คุยกับใครนี่
เดี๋ยว เออไม่คุยใครแก่กินเหงือก เอาเหงือกมาขยุ่มเขา
นี่ยิ้มนี่
เนี่ยอะไรกันมิเนี่ยโอ้โหเลอะเทอะหมดแล้วลูก
แล้วจะคืออะไรฮะ
เลอะเทอะมันก็จะกินอะไรสะบัดสะบัดแล้วก็มดเต็มอ่างเต็มจาน
มันเป็นงานศิลปะฮะไม่ต้องเข้าใจฮะ
เดี๋ยวกูจะฟาดไอ้คนศิลปะเนี่ยก่อน แล้วกูก็ตีแล้วกูจะตีอย่างศิลปะเหมือนกันเนี่ยตีอย่างศิลปะเหมือนกันเนี่ย
กินแล้วสะบักสะบักมันคืองานศิลปะ ไม่เอาฮะผมไม่ชอบงานศิลปะฮะ
จะเอาไม้เคี่ยนอย่างกับศิลปะมาเหมือนกันนะอย่างกับลงสีน่ะ
ลงสีฝัดๆนะฮะ
นี่เนยมึงเบาไอ้งานบ้านงานอะไรแม่มั่งเหอะ
ผมชอบหางานฮะ
เดี๋ยวกูจะฆ่ามึง
มีงานก็มีเงินงานก็ว่างั้นฮะ
ฆ่าให้ตาย
ผมก็เลยชอบหางานให้แม่ฮะ
ไม่ต้องหาให้แม่หรอก
ทำไมฮะ
แม่ก็เหนื่อยพอแล้ว
แม่ไม่อยากมีเงินเหรอฮะ
หายใจแม่ยังเหนื่อยอ่ะ
นี่เหนื่อยมากนะมี่
<laughs> เห็นหน้าพวกมึงนี่เหนื่อย10 เท่าอ่ะเข้าบ้านอ่ะ
ผมไม่ค่อยชอบใจ
ไม่ชอบใจอะไรอีกอ่ะ
ฮะ ไม่ชอบว่าผมมาไม่ชอบดูถูกงานศิลปะผมฮะ
<laughs> งานศิลปะมึงอะมดเต็มหมดเลยนะกูต้องไปเอาอึ่งมาอีก2 ตัวมาจิกมดน่ะ บาปกรรมนะลูกวันนี้วันพระนะลูก
นี่พ่อจูจูสี
โอ้ หลายเรื่องกันนะพวกมึงนี่ก็ขี้แล้วก็ตดแล้วก็กินกันอยู่นั่นแหละ